ชุดนี้ผมกำหนดไว้เป็นอลูมิเนียมเนาะมันก็หนักประมาณ 5.6 นะครับซึ่งถ้าเรากำหนดตรงๆเนี่ยให้เราไปเลือกตัวนี้ครับ Override Mass Property นะครับ คลิกตัวนี้เลยครับ Override Mass แล้วก็กำหนด 6760 แบบนี้ เห็นไหมครับมันจะมีวงเล็บที่น้ำหนักว่าเป็น use override นะครับก็คือเป็นน้ำหนักตัวนี้ทีนี้เราไปดูที่ assembly ครับ น้ำหนักมันก็จะรวมให้นั่นเอง นะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน 7 วันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ค่ะ เช่นเคยวันนี้อยู่กับเรียวพิวรี่นะคะ และก็ต้องขอต้อนรับพี่โตด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้กลับมาเจอกับแฟนๆรายการอีกครั้งค่ะ แน่นอนว่าพี่โต้ต้องมีทริคมาฝากกันแน่นอน
มีครับ
จะเป็นแบบว่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะ แนะนำให้แฟนๆรายการฟังกันนิดนึง
วันนี้เป็นการกำหนดเรื่องของน้ำหนักให้ชิ้นงานเนาะปกติเราจะใส่วัสดุเนาะ
ค่ะ อือหือ
ว่าแล้วเราก็ตรวจวัดมันว่าตัวนี้หนักเท่าไหร่แต่นี่เรากำหนดไปตรงๆเลยอย่างเช่นเนี่ยกระถางตัวนี้อยากให้หนัก 1 ตันเนี่ย
ค่ะ อือหือ อ่า
นะทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
ได้เลยค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ อดใจรอกันสักครู่ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยค่ะ
มองหาใครอยู่เหรอคะ
SolidWorks คู่ชีวิตของนักออกแบบ จะเป็นแบบ Standard Professional หรือ Premium ก็มาร่วมกันสร้างนวัตกรรมที่ดีไปด้วยกันได้ SolidWorks ต้องคู่กับ AppliCAD เท่านั้นนะครับ
มองหาเจ้าสาวครับ เอ้ย มาซื้อ SolidWorks ครับ
สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการกำหนด เรื่องน้ำหนักของชิ้นงานนะครับจากที่เห็นหน้าจอเนาะมันก็จะมีชิ้นส่วนโครงสร้างต่างๆนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของกระบอกลม นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำหนักเนาะ น้ำหนักโดยรวมตัวนี้ประมาณ 43 กิโลกรัม นะครับเพราะนั้นมันก็จะมีโครงสร้างด้วยที่เรากำหนดวัสดุไปเนาะนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนมาตรฐานแล้วกันที่เรียกว่าเป็นกระบอกลมนั่นเองนะครับทีนี้ จริงๆเนี่ยเราใส่วัสดุไปตรงๆเลยก็ได้ถ้าเราอยู่แล้วว่า วัสดุชิ้นนั้น ทำด้วยวัสดุอะไรเนาะอย่างเช่นกระบอกลมเป็นอลูมิเนียมนะครับถามว่าใกล้เคียงไหมใกล้เคียง นะครับก็ ต่างมาเยอะอันนี้ผมรู้จากในแมนนวลเนาะก็คือประมาณ6กิโล 6.7 กิโลนะครับแต่ที่วัดได้เนี่ยก็คือ 5.6 นะครับซึ่งจริงก็ต่างประมาณ1กิโลแหละแต่ด้วยความที่ถ้ามีจำนวนเยอะเนาะมันก็จะยิ่ง ต่างกันเยอะมากขึ้นนะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้น้ำหนักอยู่แล้วด้วย แมนนวลของชิ้นส่วนนั้นๆเนาะหรือเราเอาชิ้นงานเนี่ยไปวัดเองนะครับก็สามารถใส่แบบตรงๆได้เลยนะครับทีนี้ ผมจะเปิดกระบอกลมชุดนี้มาครับ โอเคชุดนี้ผมกำหนดไว้เป็นอลูมิเนียมเนาะมันก็หนักประมาณ 5.6 นะครับซึ่งถ้าเรากำหนดตรงๆเนี่ยให้เราไปเลือกตัวนี้ครับ Override Mass Property นะครับ คลิกตัวนี้เลยครับ Override Mass แล้วก็กำหนด 6760 แบบนี้ เห็นไหมครับมันจะมีวงเล็บที่น้ำหนักว่าเป็น use override นะครับก็คือเป็นน้ำหนักตัวนี้ทีนี้เราไปดูที่ assembly ครับ น้ำหนักมันก็จะรวมให้นั่นเอง นะครับ วิธีใช้ก็ประมาณนี้ลองไปปรับใช้กันดูนะครับใครที่ไม่เคยใช้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหัวข้อดีๆนะคะที่วันนี้พี่โต้ได้นำมาฝากกันค่ะแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างแน่นอนค่ะและหากว่ามีคำถามใดๆนะคะสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะหยิบยกคำถามต่างๆเหล่านี้ค่ะนำมาทำเป็นคอนเทนต์ดีๆตอบคำถามให้กับทุกท่านนั่นเองค่ะแล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของพวกเราทั้งสองคนแล้วค่ะก่อนจากกันไปอย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากทาง AppliCAD ของเราค่ะวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ